ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับแนะนำแว่นสองชั้นรุ่นไซมอนทรงนี้เลยครับเท่ๆนะครับตัวงานขาเป็นงานขาลายกราฟิกแบบนี้เลยครับใครที่สายตายาวนะครับใส่แว่นสองชั้นบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกระยะแน่นอนครับไม่ว่าจะใส่เดินนะครับหรือว่าใส่อ่านหนังสืออยู่ในแว่นตรากันครบจบเลยนะครับและก็เลนส์รุ่นนี้นะเป็นเลนส์ที่เคลือบ multi-coat ให้ด้วยป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมได้จากหน้าจอมือถือได้ครับเลนส์สองชั้นนับเขาจะแบ่งเป็นสองระยะครับจะมีสองระยะในตัวเลยนะครับส่วนบนมองไกลส่วนล่างมองไกลครับมาพร้อมกับตัวงานกรอบ TR เก้าสิบ ครับแล้วก็ตัวงานขาเป็นงานขาโลหะไทเทเนียมอย่างดีครับลายขากราฟิกทรงสปอร์ตอย่างเท่เลยครับคุณผู้หญิงก็ใส่ได้คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะครับและก็ส่วนแป้นจมูกตัวนี้เป็นแป้นเสริมดั้งในตัวแบบนี้เลยครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับจะให้ความกระชับครับใครหน้าเล็กหรือว่าหน้าใหญ่นะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าใส่ได้อย่างสบายครับผมและก็ที่สำคัญครับตัวนี้เวลาเจอแสงแดดออกข้างนอกเจอแสง ยู วี นะครับตัวเลนส์จะมีการปรับเปลี่ยนสีออโต้ครับเราสามารถใส่แทนแว่นกันแดดได้เลยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบไปดูเวลาเจอแสงแดดนะครับตอนนี้นะผมทดสอบไปดูเวลาเจอแสงแดดครับเลนส์จะมีการปรับเปลี่ยนสีเข้มๆนะครับใส่แทนแว่นกันแดดได้อย่างสบายตาครับใครที่ตาแพ้แสงนะครับหรือว่าออกข้างนอกเจอแสงแดดบ่อยๆนะครับทำงานทำกิจกรรมกลางแดดกลางแจ้งครับเลนส์สองชั้นรุ่นไซมอนตอนนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับทั้งกรองแสงก็ได้ทั้งกันแดดก็ได้อยู่ในแว่นตาเดียวกันนะครับครบจบในแว่นตาเดียวกันเลยครับผมและก็รุ่นนี้นะมีค่าสายตาให้คุณลูกค้าเลือกด้วยใครที่ไม่รู้สายตายาวของตัวเองนะครับสามารถคอมเมนต์อายุนะครับหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบให้ครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่ทราบค่าสายตายาวของตัวเองอยู่แล้วนะครับสามารถกดจิ้มเลือกค่าสายตาในตะกร้าด้านล่างได้เลยครับวันนี้ครับผมมีค่าสายตาตั้งแต่ศูนย์ปกติจนถึงสายตายาวบวกสามร้อยครับกดเลือกค่าสายตาของตัวเองได้เลยนะครับมาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นพิเศษครับผมใครกดสั่งซื้อตอนนี้นะบอกเลยว่าราคาโคตรคุ้มครับอุปกรณ์ครบเซ็ตครับผมมีกล่องใส่แว่นนะครับมีผ้าเช็ดแว่นให้ครบชุดเลยใครสนใจกดสั่งซื้อในการด้านล่างหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจด้านล่างได้เลยครับหรือว่าคุณลูกค้าสามารถเข้ามาวัดสายตาที่หน้าร้านกันก่อนก็ได้ครับร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์ของเรานะครับมีหน้าร้านให้ใช้บริการกันด้วยนะครับกดสั่งซื้อกันแบบสบายใจได้เลยครับ